สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็จะมารีวิวนาฬิกาโทรศัพท์อีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่ เห็นมีการแชร์ขายออนไลน์กันเยอะพอสมควรนะครับกับรุ่นนี้ เขาเรียกว่ารุ่น Q แปดแปด นะครับนี่อันนี้คือ Q แปดแปด แท้ๆเลยนะครับ ที่กล่องเขียนว่า Q แปดแปด เลยนะครับ นี่นะครับ Q แปดแปด ก็จะมี สีเขียว สีม่วง แล้วก็สีแดงนะครับ แดงน้ำเงินนะครับ อ่า ก็จะเป็นนาฬิกาโทรได้ติดตามตัว มี โทรมีคุยแชทนะครับ มีเช็คตำแหน่ง มีถ่ายรูปนะครับ อ่า กล้องยกได้นะครับ เอาละ นี่ก็จะมีเกมนะครับ เอส โอ เอส อะไรต่างๆ ก็ตามแบบฉบับของนาฬิกาโทรศัพท์เด็กทั่วๆไปนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน กล่องพลาสติกจะดูเหมือนขุ่นๆ แต่ว่ามันสามารถลอก ลอกออกได้นะครับ ลอกให้ใสได้นะครับ อ่า ตัว body ก็จะเป็นพลาสติกนะครับ มีสกรีนข้างในตรงนี้ In Time Care Kidz Watch นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นบาร์โค้ด ตัวนี้ก็จะเป็นซิลิโคนนุ่มสบายนะครับ ตัวล็อกนะครับ ตัวล็อกที่จะเปิดหน้าจอขึ้นเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะมีกล้องสองตัวหน้าหลังนะครับ กดลงไปแล้วก็เปิดขึ้นมาก็จะเป็นกล้องหลัง แล้วตัวนี้ ก็หมุนไม่ได้นะครับ หมุน หมุนสามร้อยหกสิบองศาไม่ได้นะครับ เป็นงานอ๋อ กดลงไปแรงนะครับ จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าจะให้มัน safe safe เนี่ยก็คือ บีบตัวล็อกหน่อยนึงแล้วก็กดลงไปมันก็จะลงง่ายๆนะครับ safe ไม่ให้มันพังเร็วนะครับ อ่า ข้างล่างมีสองปุ่มนะครับ มี เอส โอ เอส กับปุ่มอะไรสักอย่าง ปุ่มตัวโทรอะไรสักอย่างนะครับ ตัวนี้เป็นงานไม่กันน้ำนะครับ ดูจาก ดูจากรูปร่างแล้วเป็นงานไม่กันน้ำนะครับ ในกล่องก็จะมีสายชาร์จกับคู่มือ ตัวสายชาร์จเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราไปหาสายชาร์จโทรศัพท์มาใช้เนี่ย จะใช้ คิดว่าจะใช้ชาร์จไม่เข้านะครับ เพราะว่ามันยาวนะครับเนี่ย ยาวมากนะครับ อันนี้คือช่องชาร์จแบตนะครับ อยู่ตรงนี้เลยนะครับ ไม่ได้เป็นแม่เหล็กเป็นอะไร งานก็จะดูเหมือนแบบ คิดว่าถ้าดึงแรงๆก็ขาดนะครับ ไอตัวที่ล็อกข้างในเนี่ย ขาดแล้วก็หลุดหายได้ อ่ะ เสียบให้ลึกนะครับ ไม่งั้นไฟไม่เข้านะครับ นี่นะครับ ชนเลยนะครับ ยาวขนาดนี้ยังชนนะครับ ชนเลย อ่ะ อันนี้ก็คือการชาร์จแบตนะครับ ถ้าเกิดใช้สายชาร์จทั่วไปแล้วไม่เข้าก็คือมันเข้าไม่ถึงนะครับ อันนี้ช่องชาร์จแบต ก็ก็สวยดีนะครับ สวยดีราคาประหยัดตัว Q แปดแปด นี่ราคาก็ไม่แพงนะครับ นี่คืองานของ Q แปดแปด เดี๋ยวเรามาเปิดเครื่องดูกันเลยหน้าจอก็จะพื้นๆทั่วไปเหมือนพวก คิว สิบสอง พวกอะไรนะครับ เป็นนาฬิกาแบบตัวเลขนะครับ ตอนพักหน้าจอก็จะเป็นแบบตัวเลขเหมือนกันนะครับ แตะมาก็จะเป็นตัวเลข อ่า ปัดไปก็จะเป็นข้อมูลของอุปกรณ์นะครับ อันนี้ปุ่มโทรออกนะครับ แป้นโทรออก สมุดโทรศัพท์ กล้องถ่ายรูป อัลบั้มรูป เกมบวกเลข แชทคุยกัน ไฟฉายนะครับ อ่า ตอนนี้จะมีไฟฉาย ก็หมดแค่นี้นะครับ เมนูเป็นภาษาอังกฤษนะครับสำหรับ Q แปดแปด นะครับ ก็จะมีอยู่แค่นี้เองนะครับสำหรับ Q แปดแปด ไม่สามารถหมุนหน้าจอ สามร้อยหกสิบ องศาได้นะครับ เป็นงานไม่กันน้ำนะครับ กล้องสองตัวหน้าหลังซึ่งยกขึ้นมาก็ไม่ทำงานนะครับ ตัวกล้องไม่ทำงาน ก็ต้องไปเปิดกล้องนะครับอันนี้เป็นกล้องหน้านะครับ กล้องหน้าก็จะไม่ชัดเท่าไหร่มัวๆนะครับ กล้องหลัง กล้องหลังถือว่าพอใช้ได้นะครับ พอใช้ได้นะครับ กล้องหลัง อ่า วิธีการใส่ซิมนะครับ เราจะต้องปิดเครื่องก่อนนะครับสำหรับไอตัวนาฬิกาเด็กทุกรุ่นเนี่ย เราจะต้องปิดเครื่องก่อน ตัวนี้ค่อนข้างจะลำบากนิดนึงนะครับ เพราะว่าพับได้แค่นี้ พับขึ้นมาอีกก็ไม่ได้ เพื่อที่จะเปิดฝาหลังง่ายๆนะครับ หาร่องนะครับ หาร่อง ร่องตรงไหนก็ได้นะครับ ร่องก็อยู่ใกล้ๆกับสลักนะครับ จะมีร่องให้พองัดได้อยู่นะครับ ก็พยายามงัดให้มันเปิดออกนะครับ แล้วก็อาจจะใช้เล็บใช้อะไรช่วยแงะ เพราะถ้าไปงัดตรงใกล้ๆที่พับมันก็จะงัดยากอีกนะครับ นี่ อ่า ข้างหลังก็จะเป็นแบตเตอรี่ขนาด สี่ร้อย มิลลิแอมป์นะครับ ค่อนข้างจะจะยากนิดนึง เพราะว่าไอ้ตัวนี้มันพับได้ไม่เยอะ อ่า นี่ก็คือช่องใส่ซิมนะครับ ดันสลักให้มันคลายล็อกนะครับ ดันมานะครับ ตามลูกศรนะครับ คลายล็อกกับล็อกจะมีลูกศรบอก อ่า สามารถยกขึ้นได้แบบนี้นะครับ อันนี้คือช่องใส่ซิม สำหรับซิมที่แนะนำก็จะเป็น ดี แท็ก นะครับ ถ้า เอ ไอ เอส ก็ใช้ได้นะครับ ตอนนี้ยังใช้ได้อยู่นะครับ แต่ True เนี่ยมีปัญหาใส่แล้วไม่ขึ้นสัญญาณนะครับ อ่า อันนี้ล็อกเรียบร้อยนะครับ ปิดฝาก็ง่ายๆนะครับ ก็เอาเลนส์กล้องให้มันตรงนะครับวงกลมสีแดงๆที่ขีดสัญญาณนี่คือยังไม่มีสัญญาณนะครับ ให้เรารอสักพักหนึ่งนะครับ ครับ ก็ใช้เวลาในการอ่านซิมอยู่ประมาณสัก สองสาม นาทีเลยทีเดียวนะครับ คลื่นก็มานะครับ ลูกศรก็จะมาพร้อมที่จะให้เราลิงก์กับแอปที่ใช้กันอยู่ประจำนะครับ ก็คือแอป C Tracker นะครับ จะใช้เป็นเวอร์ชันหนึ่งหรือเวอร์ชันสองก็ได้นะครับ นี่นะครับ C Tracker นะครับ ก็พอสมัครเรียบร้อยแล้วมันก็จะให้สแกนนาฬิกานะครับ ก็สแกนเข้าไป แล้วก็ตั้งชื่อของของเด็กนะครับ ชื่อของเจ้าของนาฬิกานะครับ ส่วนตรงนี้ก็ตั้งว่าเราเป็นใครนะครับ เราเป็นพ่อ เราเป็นแม่ ก็ตกลงนะครับ นี่ก็คือหน้าตาของเมนูนะครับ ก็จะมีกล้องระยะไกลแอบถ่ายได้ด้วย มีแผนที่นะครับ เดี๋ยวดูเวลาตรงไหมนะครับ เวลานาฬิการุ่นนี้นะครับ นาฬิกาเด็กเดี๋ยวนี้เนี่ย พอใส่ซิมเข้าไปแล้ว เวลาเวลามีลูกศรขึ้นแล้วนะครับ นาฬิกามันจะเป็นเวลาอัตโนมัติให้เรานะครับ เป็นเวลาจำตามเครือข่าย ถ้าเราอยากจะตั้งเวลาเราก็ไปที่การตั้งค่า terminal แล้วก็ไปที่โซนเวลานะครับ เขตเวลานะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นบวกเจ็ด มันจะบวกเจ็ดอยู่แล้วให้เราย้ำเข้าไปที่บวกเจ็ดครับ ตัวนี้พอใส่ซิมมีลูกศรแล้วก็ลิงก์กับแอปได้เลยนะครับ ไม่ต้องเซตอะไรนะครับ โหมดเนี่ยผมแนะนำให้ใช้โหมดประหยัดพลังงานนะครับ เพราะว่าตำแหน่งของพวกนี้มันเป็นตำแหน่งแบบ แอล บี เอส ไม่ใช่ จี พี เอส นะครับ เป็นตำแหน่งของเสา นะครับ นี่นะครับ Q แปดแปด แอล บี เอส นะครับ จะเป็นตำแหน่งของเสาไม่ใช่ตำแหน่งของบ้านที่เราอยู่ ไม่ใช่ตำแหน่งที่เด็กอยู่ ซึ่งจะมีคนถามผมบ่อยว่าทำไมนาฬิกาตำแหน่งไม่ตรง ตำแหน่งไม่ตรง มันไม่ตรงอยู่แล้วนะครับ ถ้าจะตรงต้องซื้อที่เป็น จี พี เอส แท้ อันนี้เป็น แอล บี เอส นะครับ นี่นะครับ ก็ห่างจากที่อยู่จริงประมาณ หนึ่งจุดแปด กิโลนะครับ ใช้เวลา สาม นาทีนะครับ ในแอปก็จะมีลูกเล่นต่างๆ ซึ่งเป็นภาษาไทยเราสามารถจะศึกษาเองได้นะครับ อินเตอร์คอม แชทคุยกัน รอยเท้าประวัติการเดินนะครับ ให้รางวัลเป็นรูปหัวใจนะครับ ก็ซ้ำๆเดิมๆกับนาฬิกาเด็กทั่วๆไปนะครับ อันนี้แสงมันจะสว่างนิดนึง มันก็เลยไม่เห็นสีสันของของจอนะครับ แสงของนาฬิกาพอมันเจอกับเลนส์กล้องที่ถ่ายแล้วมันก็จะสว่างเกินไปนะครับ นะ พอมันเบาหรี่แสงลงมันก็สวยนะครับ แต่เราไม่สามารถปรับหรี่แสงได้ คือมันหรี่แสงเพราะว่ามันจะดับนะครับ ไอ้ปุ่มตัวนี้สามารถที่จะกดหนึ่งครั้งก็คือมันจะพักจอ กดสองครั้งเหมือนจะเป็นทางลัดเปิดไฟฉายนะนะครับ เปิดไฟฉายทางลัด อ่า ปุ่มนี้ก็จะปิดเครื่องไม่ได้แล้วนะครับ ปุ่มปิดเครื่องเปิดเครื่อง จะต้องสั่งปิดผ่านแอปเท่านั้นนะครับ อ่า สั่งปิดผ่านแอปในเมนูตั้งค่า terminal นะครับ แล้วก็ปิดเครื่องระยะไกล นี่นะครับ อันนี้คือปิดเครื่องนะครับ นาฬิกาก็จะดับ อ่า ดับไปแล้วนะครับ ครับ นี่ก็คือ Q แปดแปด Smart Watch นะครับ เผื่อว่ามีใครเห็นโฆษณาเขาขาย Q แปดแปด อะไรเงี้ย อยากรู้ว่ามันเป็นยังไงจะได้มาดูตัวนี้นะครับว่าอันนี้คืองาน Q แปดแปด นะครับ มันมีปุ่มสองปุ่มตรงนี้ มีไฟฉายตรงกลาง ไม่กันน้ำนะครับ พับจอได้แต่หมุนไม่ได้นะครับ กล้องความละเอียดเท่าไหร่ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ไม่ได้ชัดเจนอะไรนะครับ กับสเปคของจีนพวกนี้ ใช้กับแอปไทยได้ แอปเป็นภาษาไทย ตัวนาฬิกายังเป็นอังกฤษอยู่นะครับ ไม่แน่ใจว่ามีการอัพไทยได้หรือยังนะ อันนี้ถ้าสนใจก็ลองหาซื้อมาใช้กันดูนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ